สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าวนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอล โดยมีรายงานข่าวนะครับจากฟุตบอลลอนดอนนะครับว่าทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับนำโดยเอดูและก็มิเกลเตต้านะครับกำลังวางโปรเจกต์ใหญ่นะครับในการดึงตัวนักเตะ วัย 24 ปีนะครับทีมชาติไนจีเรียอย่างวิกโตร์ โอซิมเฮนนะครับ ถึงแม้ว่านักเตะนะครับมีรายงานข่าวว่าเตรียมจรดปากกานะครับต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดก็ตามนะครับแต่มีเงื่อนไขนะครับในการฉีกสัญญานะครับที่มูลค่าอยู่ที่ประมาณ100นะครับ10 ล้านปอนด์ ก็ถือว่าเป็นโอกาสค่อนข้างจะดีนะครับถ้าหากสโมสรใดต้องการตัวนักเตะรายนี้นะครับก็สามารถใช้ออปชั่นในการฉีกสัญญานะครับด้วยราคา110 ล้านปอนด์นะครับ จึงส่งผลนะครับให้มิเกลเตต้าและเอดูนะครับอาจจะมีการนะครับปล่อยตัวนักเตะ 2-3 รายนะครับในช่วงตลาดมกราคมเพื่อระดมทุนนะครับในการคว้าตัวนักเตะที่เป็นเป้าหมายนะครับกองหน้าของพวกเขานะครับอย่างวิกโตร์ ออซิมเฮง โดยนักเตะนะครับที่เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งนะครับในการปล่อยตัวจะเป็นนักเตะวัย 30 ปีนะครับอย่างโทมัส ปาเตโดยในการนี้นะครับโทมัส ปาเตนะครับประสบปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับและขณะนี้นะครับอยู่ในช่วงของการรักษานะครับและจะมีกำหนดในการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับ โดยมีการคาดการณ์นะครับว่าค่าตัวของโทมัส ปาเตที่ทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับจะปักป้ายราคาอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์นะครับโดยมีสโมสรนะครับยักษ์ใหญ่ในลีก อิตาลีนะครับอย่างยูเวนตุสและก็ยักษ์ใหญ่นะครับในลีก ซาอุดีอาระเบียนะครับให้ความสนใจในการดึงตัวนักเตะ ซึ่งสโมสรนะครับที่น่าจะมีความเป็นไปได้ที่สุดของโทมัส ปาเตน่าจะเป็นสโมสรนะครับในลีกซาอุดีอาระเบียนะครับที่ให้ความสนใจนักเตะตั้งแต่ช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับที่ผ่านมาแล้วนะครับ และนักเตะคนต่อมานะครับจะเป็นนักเตะนะครับ วัย 23 ปีนะครับทีมชาติอังกฤษนะครับอย่างเอมิล สมิธโลนะครับที่ประสบปัญหานะครับการบาดเจ็บและไม่สามารถที่จะเรียก ฟอร์มการเล่นกลับมาได้นะครับตั้งแต่หายเจ็บกลับมานะครับ และตกเป็นตัวสำรองนะครับของสโมสรอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะครับลงสนามให้กับอาร์เซนอลเพียงแค่ 5 นัดเท่านั้นนะครับทำได้ 1 แอสซิสต์และหนทางที่ดีที่สุดของนักเตะนะครับคือการออกไปหาสโมสรใหม่นะครับที่ได้ลงเล่นมากกว่านี้นะครับเพื่อจะเรียกนะครับในส่วนของฟอร์มการเล่นเก่าๆของนักเตะนะครับกลับมา โดยมีการคาดการณ์นะครับว่าค่าตัวของนักเตะอย่างเอมิล สมิธโลนะครับน่าจะมีค่าตัวนะครับอยู่ที่ประมาณ 35นะครับถึง 40 ล้านปอนด์โดยมีสโมสรเพื่อนร่วมลีกนะครับอย่างนิวคาสเซิลนะครับที่ ต้องการตัวนักเตะรายนี้นะครับเข้าไปเสริมทัพและนักเตะคนสุดท้ายนะครับที่มีความเป็นไปได้นะครับที่ทางสโมสรอาร์เซนอลจะปล่อยตัวนะครับจะเป็นนักเตะนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับอย่าง อารอน เรมเดลนะครับนักเตะวัย 25 ปีนะครับทีมชาติอังกฤษโดยทางอารอน เรมเดลนะครับถือว่าหลุดมือหนึ่งของสโมสรอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่การเข้ามาของเดวิดรายานะครับ แล้วก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับที่นักเตะอย่างอารอน เรมเดลนะครับก็อาจจะต้องตัดสินใจในการย้ายออกจากถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับในช่วงมกราคมนี้นะครับเพื่อไปหาสโมสรนะครับที่ได้ลงเล่นมากกว่านี้นะครับเพื่อที่จะมีโอกาสในการกลับไปติดนะครับทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง โดยสโมสรนะครับที่มีความเป็นไปได้ในการดึงตัวอารอนแรมเดลนะครับจะเป็นสโมสรเพื่อนร่วมเมืองนะครับอย่างสโมสรเชลซี ที่ก็ให้ความสนใจนะครับในการดึงตัวนักเตะวัย 25 ปีรายนี้เข้าไปเสริมทัพนะครับ โดยค่าตัวที่มีการคาดการณ์นะครับว่าอารอนแรมเดลน่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 35 นะครับถึง 40 ล้านปอนด์ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับของนักเตะที่อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับที่ทางสโมสรอาร์เซนอลอาจจะจำใจต้องปล่อยนักเตะเหล่านี้นะครับออกไปในช่วงตลาดมกราคม เพื่อระดมทุนนะครับในการดึงตัวนักเตะนะครับอย่างวิกเตอร์ ออซิมเฮนนะครับที่อาจจะมีออปชั่นในการฉีกสัญญานะครับในจำนวน 110 ล้านปอนด์ สุดท้ายนี้เราก็ต้องดูกันว่าโปรเจกต์ดังกล่าวนะครับจะสามารถเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะครับและนักเตะทั้ง 3 รายนะครับจะสามารถย้ายออกจากถิ่นแอมเรตสเตเดียมนะครับในช่วงตลาดซื้อขายมกราคมนี้นะครับและนักเตะอย่างวิกเตอร์ ออซิมเฮนนะครับจะสามารถบรรลุข้อตกลงนะครับในการเข้ามา เป็นกำลังหลักสำคัญนะครับให้สโมสรอาร์เซนอลในการผลิตสกอร์และก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ในช่วงครึ่งฤดูกาลที่เหลือได้หรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามมาต่อไปนะครับสุดท้ายนี้ก็รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ